วันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวจิ๋วที่อยู่บนตัวเรา หลายคนคิดว่าจุลินทรีย์คือเชื้อโรค แต่จริงๆ แล้ว มันมีทั้งเพื่อนและศัตรู เรามาดูพร้อมกันว่าเพราะอะไรจุลินทรีย์จึงสำคัญต่อชีวิตเรา จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ จุลินทรีย์มีหลายชนิด เช่น แบคทีเรีย รา ยีสต์ และไวรัส แต่ละชนิดก็มีลักษณะและบทบาทต่างกัน จุลินทรีย์ที่เป็นเพื่อนของมนุษย์มีหลายตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น แบคทีเรียในนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต ช่วยย่อยอาหารในลำไส้ ทำให้เรามีสุขภาพย่อยดีขึ้น ยีสต์ช่วยให้ขนมปังพองฟู และช่วยในการหมักเครื่องดื่มบางชนิด นอกจากนั้น บางเชื้อราหรือแบคทีเรียยังถูกใช้ผลิตยาที่ช่วยรักษาโรค เช่น ยาปฏิชีวนะ แต่จุลินทรีย์บางชนิดก็เป็นศัตรูได้ เช่น แบคทีเรียหรือไวรัสบางตัวทำให้เราเจ็บป่วย ท้องเสีย ไข้หวัด หรือโรคที่ร้ายแรงกว่าได้ นอกจากนี้จุลินทรีย์บางชนิดทำให้อาหารบูดขึ้นรา หากเราไม่ระวังการเก็บรักษาอาหาร อาจโดนเชื้อพวกนี้ทำให้เสียและเป็นอันตรายได้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าตัวเล็กๆพวกนี้เป็นเพื่อนหรือศัตรู นักวิทย์ใช้กล้องและการทดสอบทางห้องทดลอง เพื่อแยกชนิดและดูพฤติกรรม แต่สำหรับเราในชีวิตประจำวันให้สังเกตผลลัพธ์ ถ้ามันช่วยทำให้ของบางอย่างเกิดขึ้น เช่น ทำให้ขนมปังพอง ก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าทำให้เราเจ็บป่วยหรืออาหารมีกลิ่นเหม็น แสดงว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ต้องระวัง เพื่อให้เข้าใจจุลินทรีย์ได้ง่ายขึ้น สามารถสังเกตจากรูปภาพหรือวิดีโอแทนการทดลองจริงได้ เช่น เปรียบเทียบโยเกิร์ตหรือขนมปังที่อบใหม่ ซึ่งเกิดจากจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ กับภาพอาหารบูดหรือขึ้นรา ซึ่งเกิดจากจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ แล้วลองถามตัวเองว่าทำไมผลลัพธ์ถึงแตกต่างกัน แต่จำไว้ว่าไม่ควรเพาะเชื้อเองที่บ้าน เพราะอาจเกิดอันตรายได้ สรุปแล้วจุลินทรีย์มีทั้งบทบาทเป็นเพื่อนและศัตรู ขึ้นอยู่กับชนิดและสถานการณ์ จึงควรเรียนรู้และจัดการอย่างถูกต้อง เช่น ใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ที่ดี และป้องกันจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย ด้วยการรักษาความสะอาด ปรุงอาหารให้สุก และฉีดวัคซีนเมื่อจำเป็น แล้วลองคิดดูถ้าโลกใบนี้ไม่มีจุลินทรีย์เลย ชีวิตประจำวันอาจไม่มีขนมปัง